อลังจะพระองค์ตรัสรู้แล้วได้ยืนอยู่เฉยๆเจ็ดวันโดยไม่ได้ฉันอาหารและน้ำเลยท่านอยู่ได้อย่างไรและท่านยืนทําอะไรนี่คือคําถามจากพระธรรมทายาทนานาชาตินะจ๊ะคือการตอบท่านเนี่ยนก็ไม่ใช่ง่ายท,ทั้งที่เรื่องไม่ยากเนื่องจากท่านไม่มีพื้นฐานยินเนาะ ก็ต้องอารมพบทยาวหน่อยอย่าเบื่อนะไม่เบื่อถ้าเบื่อแล้วก็เปลี่ยนไปดูช่องอื่นเหลอหลับตาดูพระดูดวงใสๆในตัวเนื่องจากช่องนี้เป็นเป็นช่างนักเรียนอุบานมีเพลงมีภาพมีพูดมีหลายเพศหลายวัยบางทีต้องลากยาวทั้ทงๆก็ไม่ได้ละอยากลากนะครูก็ใหญ่อยากจนะพูด ท่านสั้นกระชับประทับใจเนะี่ยซึ่งทำได้แค่นาทีเดียดีแหละท่านยืนอยู่ฉันอาหารแล้วนเลาะทำไมตอบคำเดียวท่านยืนทำแล้วก็คำเดียวก็ได้นะนี่ขยายก็ได้นี่เราก็ต้องเลือกเอาเอาแบบไหนขยายอขยายก็ต้องทนฟังเลยนะ แต่เรื่องที่ทนฟังนี่ก็ไม่ใช่หาฟังง่ายถ้าฟังง่ายก็คงได้ฟังมานานแล้วนี่ก็ไม่ใช่ารรมบบทต่ต้องเล่าพูดต้องกระนนำให้เข้าใจอย่างว่าวานนี่ยไม่ใช่จเจอหลวงปู่ในคํคำองค์นึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่เจอกันง่ายเจอบุคคลเย็นดัานดีนั่ง อย่างนั้นเน่ยบนก้อนหินที่ไม่มีอาสนะอะไรงนั้นแต่นี้เหลือก็ฟังมานานแล้วนะจ๊ะนี่เล่าเผื่อน,นักเรียนใหม่หรือพระธรรมทายญ,ญาติาชาติให้ฟังคือถ้าไม่ได้มาตอนที่ผู้ตอนนู้นอ่ะทนมาตอนนี้มก็เ,เลยต้องท้าความก็ต้องขออภัยนะบางคนก็คงเบื่อหนเนี่ยนี่นะแต่ครูผู้ใหญ่เนี่ยทบทวนเวลายกันเหมือนใหม่ทุกที เวลารับประทานอาหารเมื่อวานเนี่ยมาถึงวันนี้ก็เหมือนใหม่เสมอเงยมันแปลกนะทั้งท่านเนี่ยข้าวต้มอย่างเดิมมันก็แปลกครูไม่อยากก็ไปทราบไม่มไปเป็นเงนี้แต่ก็ดูจะเป็นไงก็ไปทราบนะก็จะเป็นอย่างนั้นนี่หลวงปู่ในกานอายุร้อยหกสิบเจ็ดปีในช่วงนั้นแต่ทีนี้ปรณภาพไปแล้ว และณนะตอนนั้นนับกบัคกรุงด้านอายุสองร้อยกว่ายังมีชีวิตอยู่อยู่อยู่นู่นใต้บาดาลน,นี่น oh. คือแต่ละเรื่องที่ท่านกล่าวเนี่ยเหลือเชื่อแต่ก็เป็นความจริงพระท่านจะมามุสาเราทำไมหรือจะมาโอ้อวดทำไมมันไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะท่านไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเนี่ยท่านมีเหลือเฟือคำว่าเหลือเฟือคืออะไร คือท่านมีความรู้สึกท่านพึงพอใจของท่านเท่าที่ท่านมีอยู่แล้วสูงสุดแล้วจนไม่ต้องการอะไรอีกแม้วโคตรไปไปให้ท่านท่านก็รับไปฉลองศรัทธา <c oughs> แต่ถามว่ายินดีไหมเฉยเฉย <c oughs> เออ <c oughs> แต่ถ้าใครมีมาให้ครูวิจายก็จะฉลองศรัทธาเอาโตโต,ตหน่อย <c oughs> ก็ลองจทัทาผสมชอบนิดๆอเลยนีดก็ยังไม่ได้เป็นอย่างท่านเนี่ยเราก็ยังมีความพึงพอใจอย่างนั้นบ้าง <ละ S 1> เออคือจะเรียกความพึงพอใจ <ละ S 1> ถึงจะฉันไม่ได้แต่บันเทดีอายาวอีกแล้วเนี่ยก <ละ S 1> <laughs> ็ไม่รู้จะทำยังไงเอาตัดตอนมาเลยดีกว่าว่าท่านยืนท่านอยู่ได้อย่างไร เนี่ยเมื่อกี้ที่พูดนะพูดขนาดลกูกศิษย์นะลกูกศิษย์ที่คือหลวงปู่ในงามที่ลกูกศิษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะยังอย่างนั้นนะลกูกศิษย์ที่ไม่ได้เกิดในสมัยพุทธกาลน,นะคือห่างมาสองรบรราน้อยกว่าปีนะเออนี่ถ้าอีกชุดึงหนักเขาไปอีกเรื่องนี้เกิดเมื่อปีที่แล้วนี่เองเ สิแปมิถุนายนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนี่กันหนึ่งปีเศษมาเมื่องนี้เกิดที่เชียงรายเนี่ยบนยอดดอยแห่งหนึ่งที่อากาศเย็นสบายตั้งนั้นยิ่งนักเขาอีกแต่คงไม่เล่าหรอกวันนี้เพราะเ,เราจะต้องไปให้ครบนี่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะหาว่าพูดย่นเยอะ แต่เรื่องอย่างนี้ก็ไม่ใช่หาง่ายเราะจะไปกว่าจะไปกราบพระราตนาธรรมได้ผู้ไปรัตนาต้องไปนั่งสาม,มาธิในป่าถึงเจ็ดวันเจดคืนทำความบริสุทธิ์อืมไม่ธรรมดาหรอกแต่ก็ไม่เล่าอยู่ดีก็จะเล่าเรื่องนี้ไงเลยอ, <laughs> อย่าถือสาครูไม่ใหญ่นะ และอย่าคิดว่าครูไม่ใหญ่โอ้อวดนี่จะจ๊ะหรือไปคิดอะไรเลยนี่คุยกันธรรมดาน,นในการเรียนบ้านฝันในฝันวิทยาทวโลกโดยเฉพาะในห้องนี้นี่นะจ๊ะเพราะนอกจากห้องนี้ไม่เห็นมองไม่เห็น,เห,นเห็นเฉพาะในห้องนี้เนี่ยฝันนั้นอย่าอย่าอย่าต่อว่าเนาะ คือเมื่อพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้อนุตตรสัมมาส,มาสัมพุทธาสัมโจนิยาที่ใต้โพธิบัลลังก์โคนต้นโพนะ่ะด้วยวิธีการนำใจหยุดนิ่งคือท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวคลายความผูกพันจากทุกสิ่งมาแล้วจนมารก,กับผ่านมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะไปนึกถึงมุ่งพระโพธิญาณอย่างเดียวเพราะนั้นใจก็ท่าจะเป็นหนึ่งไม่มีสองคือไม่มีรับไปคิดตนวนคิดนี่อะไรใจท่านก็นจะนิ่งๆอยู่ข้างใน,ในไม่ใจญ่กรูไม่ใหญ่เก่งนะนะไปดูใจประสานาสมจาไม่เกี่ยวกันนะเรื่องนี้ก็ถ่ายทอดกันต่อๆกันมาแหละนี่นะ ครูพใหญ่กรับช่วงต่อมานี่ไงจะถือสานะไม่ถือาเพราะว่ามีพระอีกองค์ท่านบอกนี่นะเออครูพ่ใหญ่ชอบชอบจังเลยท่านบอกดีดีก็นิ่งกันไปเลยจนกระทั่งดับกายต่างๆหมดเลยเลยดับดวงเกิด ละเอียดข้างในเนี่ยก็เหลือเพียงกายทมอรันตัสมุทิเจ้าที่สว่างหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะหนึ่งเดินไม่ได้ใช้ความคิดเลยท่านใช้ความไม่คิดเพราะเดจะไปว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นนักปัจญานักคิดไม่ใช่ไม่ใช่นักคิด ท่านเป็นนักไม่คิดนี่นะจ๊ะพระคิดผ่านมาเยอะแล้วคิดอยากจะพ้นทุกข์ก็คิดมาแล้วนี่นะจ๊ะพอถึงตอนนี้นี่มันไม่เอาอะไรแล้วแม้แต่เนื้อเลือดจะแห้งเหงือดหายไปเหลือจะกระดูกหนังแข็งมันผู้ที่คิดได้อย่างนี้จะไม่คิดอย่างอื่นแล้ววิชีวิตก็เป็นที่สุดแล้วแล้วจะจะไปคิดาหาหาโตษเพนอะไรเออใช่ไหมเจ๊ะ เออก็ไม่เอาแล้วนเนี่เนสมบัติจักรพรรดิยังไม่เอาก็แพติมนิดหน่อยนี่ไงใช่ป่ะจ้าของหน้าฉันทำเป็นอินโนเนอินโนเซนใจถ้ากันล่อนดิโอ้ดวงที่จะทำให้เกิดมาเป็นมนุษย์ดับอีกแล้วดวงเกิดที่จะทำให้เกิดเป็นกายทิพย์ในเทวโลกดับไปอีก ที่จะทำให้เกิดในพรหมโลกดับอีกอโอ้ที่ทำให้เกิดเนื่ในอรูภพดับอีกอดับหมดเลยเนี่ยแม้แต่กายทําที่ทำให้เป็นโคตปูเป็นพระโสดาที่จะต้องมาเกิดอีกหลายชาติเจ็ดชาต,ชาติดับอีกอ่ะดับไปเรื่อยเลยน,นี่กายทารํรมปสกิตาคาเมอีหรือกี่ชาติจ้ะเหลือชาติเดียวครับอ่ะดับอีกก็อ,อีกชาติเดียวก็ไม่ต้องมาเกิด พระอนาคามีที่จะตั้งไปเกิดในปันจะสุดท่าว่าพรมดับอีกอาบตรงนั้นดับหมดใช่ไหมเหลือกายทำารหัสเออหลุดพ้นอยากทุกไในไง่เดี๋ยนะเดี๋ยนะแม่แม่ถือสาคน่าชั้นอย่าถือสาคุไม่ใหญ่นะน,นักนักเรียนอย่าถือสานะ หลุดไปแล้วนี่โอ้แล้วท่านทําอะไรอยู่ตั้งเจ็ดวันใต้โพธิบัลลังก์ที่บรุรที่โพธิบัลลังก์ใต้ต้นโมท่านก็มาเดชทําอะไรเออท่านก็เอากายที่หลุดพ้นจากกิเลสอสวะแล้วที่มันหุ้มบังคับให้เกิดแก่เจ็บตายอะไรต่าง,างนล่นะมันดับไปหมดแล้วะ หมดเลยอภิชาพยา,ายบาทวิจาทิติโลภโทสะโมหะราคะโทสะโมหะกามราคานุสัยปฏิการน,าน,านาุสัยวิชานุสัยสังโยชน์บึงต่ำบางสูงเนี่ยถ้าจะพูดภาษาพระก็จะเป็นอย่างเงี้ย<อ>คือฟังแล้วไม่รู้เรื่องอเออเอาแล้วว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยดับหมดเย็นเสี่งยงเสี่งยงเตียนไปเลยเส <c oughs> ี่ยงหมดเลยเออ <c oughs> นกออกไหม เหลือแต่กายที่สะอาดบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพากิเลสทั้งหลายที่มีติดสุขล้วนๆเป็นบรม,มสุขคือไม่ทราบจะไปเทียบกับสุขอะไรแล้วก็ไม่มีคําอะไรที่จะไปใช้ในจึงใช้คําว่าบรม,มสุขเพราะน้่จะว่าไปติดสุขได้ไงสุขต้องติดนี่นะจ๊ะเคยสุขนั้นมาติดเองนี่มาทําสุขส่วนบรมสุขก็มาติดเป็นหนึ่งเดียวกันซะด้วยถึงตอนนี้นะจ๊ะ Oh, oh. นี่ท่านก็เข้านิพพานในกายมนุษย oh. ์ใช่ในกายมนุษย์ที่ท่านยังอยู่เนี่ย oh. คือมันล่อนหมดแล้วเนี่ยกายท่านท่านก็เข้าไปเรื่อยๆ oh. เข้านิพพานส่วนตัว oh. อย่าย oh. Oh. ถือสาเลยไม่ถือสาตอที่เรียกว่าสาวปาติเสสนิพพาน oh. เข้าตอน ยังมีกายหยาบอยู่มีชีวิตยอยู่แต่ไปเรียกวันิพานส่วนตัวก็มีแต่กายทำอรหันตสธมรมารสมเจ้าของท่านอย่างเดียวพระองค์เดียว<า>เข้าไปในไปเลือยเลยเลยเยเลยเลเวยวิมุติสุขสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นไปเรื่อยไม่มีอะไรเหนี่ยวลังเลยคำว่าไม่มีอะไรเดี่ยวลังอืม เดี๋ยวเราต้องไปทํางานเดี๋ยวต้องคิดหน่วยคิดนี่คนโน,น้นคนนี้ของนั่นของนี้อะไรไม่ไม,ม,มีมันบริสุทธิ์เกลี้ยงแล้วนี่สะอาดหมดจดหมดเลยหมดเส้นเก่้งเลยนี่นะเข้าไปเรื่อยๆแต่แค่ครูไม่อยากพูดที่ว่าตัวเดียวก็ยัง,ดง,ยงหดยีกันอีกเแหละก็เพราะในนั้นก็มีแต่พระองค์อย่างเดียวอ่ะการทำอย่างเดียวแล้วเข้าตอนมีชีวิตอยู่ส,สัปปะรดิเสสนิพาน นิาพานสุรวมจะเข้าไปแล้วต้องมีพระศัพท์บรรญ,ญุพุทธเจ้าพระปัจเจยพุทธเจ้าการทราพระอรหันเยอะแยะ,ยะ,ะนั่งไงเขาเรียกอนุป,ปาติเสธนิาพานเนี่ยเดี๋ยวก็จะถือสาควใหญ่ก็เลยเอานี่ไงนี่แล้วถ้าเราจะคุยแบบอนุบาลเนี่ยเราจะเอาแบบไหนลหละ,อะเอาอนุบาลเออเอาเอาแบบไหนเนี่ยอนุบาลเออเอเอแล้วอนุบาลทั้งหลายพูดได้อย่างนี้ไหมล่ะ อ้าวนี่นะเอออันนี้อันนี้นี่ไงในนั้มจะสุขมันโล่งมันว่างที่ว่าว่างว่างจริงว่างปราจากความทุกข์ทรมานชีวิตมันจะสุขล้วนๆเพราะว่างจากทุกข์ก็มีสุขว่างจากมืดก็มีสว่างในเงี้ยจ้ะยิ่งทําให้ว่างยิ่งไม่ว่างอ่ะคือความสุขมันจะเกิดขึ้นความบริสุทธิ์เกิดขึ้น ความรู้ความเข้าใจเรื่องราวการแทงตลอดมันเกิดขึ้นเยอะๆเลยไม่ถอนถอยเลยเจ็ดวันเจ็ดคืน oh. เออรำบว่าไม่ถอนถอยคือเลยขึน้นลูกหน้าไปเลยๆไปเลยสุขคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ทับทวีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยังเออมีพิธีสุขไม่ได้ฉันอะไรเลยเจ็ดวันเพราะไม่หิว ไม่กระหายไม่อะไรนี่นะมันสุกเนะ่ะมันสุกนะมีความสุกอนะ่ะสุกเออนี่นะแต่ถึงอย่างไรากายมนุษย์หยาบก็มีข้อจำกัดแม้จะเป็นกายมหาบุรุษก็าตามเมื่อครบเจ็ดวันนี่แหละจ้ะกายที่หมดกิเลสแล้วก็ถอยกลับมอ นี่นะจ๊ะแต่สุขนั้นถูกดึงออกมาด้วยแล้วท่านก็เปลี่ยนอริยมุขไปยืนนี่นะจ๊ะยืนเหมือนเราเราอยู่ในบ้านอย่าง,งนี้เยมันก็เห็นบ้านในระดับหนึ่งความปลื้มันระดับหนึ่งแต่เราออกนอกบ้านเนี่ย ไปยืนตรงรั้วแล้วหันกลับมาดูบ้านอืมแต่เดิมก็เป็นพื้นดินเนาะแล้วก็ลงทุนลงแรงสร้างบ้านนี้ขึ้นมานะเด่นน้ำมือน้ำเงินของเรามันเหนื่อยยากแต่เราทำได้เออปลื้มไหมเปลื้มเปลืมเนี่ยมันปลื้ืมบ้อนนะ่ะท่านออกมายืนเป็นอะไรบทเป็นยืน นี่นะยืนหันกลับไปดูโพธิบัลลังเออดูโพธิบัลลังนี่เนาะดูอย่างไรตาเนื้อก็ดูโอ้โพธิบัลลังนี้เป็นสถานที่ที่เราได้บรรลุอนุตตรสัมมาสมัมพุทญาณโพตนี้เกิดพร้อมกับเราเป็นของคู่บุญบารมี เราประจญมาก็ตรงนี้เราชนะมาก็ตรงนี้เราบรรลุอนุตตร,ส,รสัมมาสัมพุทธญาณก็ตรงนี้ที่เรงนี้เป็นที่อันประเสริฐเหลือเกินน่าปลื้มใจเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันอันประเสริฐเหลือเกินเห็นไหจ๊ะชื่นใจดูสถานท,ที่นี้ก็เป็นที่ที่น่าดูท่านก็ดูไปเอ๊ะแล้วกว่าเราจะมาได้นั่งตรงนี้เนี่ย ตอนที่ท่านยืนเนี่ยเราทำอะไรมาเอา่อยืนดูกว่าเราจะได้มานั่งตรงนี้นะแล้วได้ชนะมาไอ้บรรลุธรรมอนุตตรสัมมาสมัมพุทญาณด้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเราทำอะไรมาเนะนี่ยนี่นะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาาอย่าถือสานะ จาาาิยาอะต่เราทำอะไรมาว่าลำพึงในจะน,นิดหนึ่งเนี่ยภาพกับปรื้ย้อนหลังไปเมื่อยี่สิบสมกายแสนมหากับออออออัปปพุทธบวรจาเรยวท่านดูที่จริงท่านเห็นอย่างเนี้ยที่ใต้ต้นโพโลแล้วแต่เวลาช่วงมันสั้น ที่แทบรรลุวิชาบุเพนิวาสารสิยานแงจิตุปปาตยานแงบัรชุกรู้สองอย่างท่้นเกิดเบื่อหน่ายเลยเร่งที่จะทําอัศวคยายาณให้เกิดขึ้นเพราะนั้นก็จะดูอยู่ช่วงหนึ่งแล้วคิดดูท่านนั่งทั้งคืนเนี่ยมันมีเวลาไม่กี่ชั่วโมงในการที่จะอย่างนี้นี่นะจ๊ะไอ้นี่เป็นการทบทวนยาวนานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน คือลองรายละเอียดได้เยอะอืมสมมติหุ่นด้าั้นเนี่ยไปทําความดีอะไรมาสักอ,อย่างปิตีละภาพความอยู่อาภาพผูนใจเพราะสิ่งนั้นทํายากแต่หุ่นด้าั้นทําได้ปลื่มไหมปลื้มทบทวนกี่ครั้งเปลื่มทุกครั้งไหมโอ้อ่าทุกครั้งแล้วถ้าทบทวนแล้วเรานึกถึงรายละเอียดได้เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเ<อ>ปลื่มไหมปลื้มแล้วก็จะไปกวาจะไปชวนคนมาบวชได้เนี่ยแล้วเจอคนปฏิเสธก็มากมาย น่าจะปฏิเสธเขายังแถมมาอีกอก,อก็เยอะเรางานเราก็มีทําบ้านเราก็ต้องดูแล้วเราก็ต้องออกไปี่เราเหนื่อยนะไม่ใช่แต่เราหัวใจเรายิ่งใหญ่ตั้งความปรารถนาจะต้องนํามาบวชให้ได้เนี่ยจะเอาชวนคนทําความดีให้ได้อย่างนี้เราจะได้มีส่วนแห่งบุญเขานิดหน่อยแล้วก็เอาแต่หลายๆคนเราก็ได้เยอะเ้อกลับไปก็มีคนเห็นด้วยบ้างเฉยๆบ้างปฏิเสธบ้างอะไรต่างๆอย่างางีย โอ้เราขึ้นรถลงเรือไปเนื้อไปใต้โอ้ลาบาก <Yeah. S 1> นี่จ้ะถ้าเราอยู่เฉยเฉยเราคงไม่ลําบากขนาดนี้หรอกแต่นี่เราเลือกลําบากเพราะเราอยากได้บารมี <Yeah. S 1> เออและอยากสร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการ <Yeah. S 1> อยากเขาได้บวชอยากให้เขาสืบทอยยุพศศาสนาถึงไป <Yeah. S 1> อย่างนี้เป็นต้นเห็นไปจ้ะัต่เมื่อว่าเราเราไปชวนกันมาบวชได้ถึงสองร้อยคน uh. เออลาพังเราคนเดียวชวนได้ถึงสองร้อยมันไม่ธรรมดานะ uh. นึกทบทวนเนี่ย ปลื้มไหมปลืม้มถ้าถนึกรายตัวบุคคลลงรายละเอียดปลืมปล้มไหมปลืม้มซึ่งถ้าลงรายตัวลงรายละเอียดเราต้องนึกหลายวันอ,อนี่นึกถึงตั้งยี่สิบประสงค์ไกแสนมหมาครับเอ้าวงนี้ไงนี่เพราะฉะนั้นนี่มันไม่มีเบื่อไม่มีหิวมีแต่สุขปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ สุขอยู่ในโลกุตรชาสมาบัตอืมินี่ไงสุขที่มองไปด้วยเข้านิพพานส่วนตัวอนุปทิเสสนิพพานหรือนิพพานเป็นตอนที่เหละายังมีชีวิตอยู่นี่ดีไหมใชะ่ว่าข้างในสว่างสว่าง,ม,าาง,างมันโล่งกว้างสว่างเข้าไปเรื่อยยังไม่มียั้งเลยมีแต่อนุแห่งความบริสุทธิ์ความสุข กิดขึ้นมากมายทีเดียวอย่างนี้ดีไหมจ๊ะดีเอองี้ยยืนดูทบทวนทบไปทวนมาคําว่าทบทวนคืออะไรมองไปยี่สิบสงไขแล้วก็ค่อยๆเลื่อยมาถึงปัจจุบันต่างบรรลุย้อนกับอีกอกลับปาใหม่อเออ,อสร้างรเลยมียัางกันได้สละทรัพย์อวัยวะชีวิตซึ่งใครสละได้ยาก<ะ>มีแต่ พระบรมโพสิสัตนการก่อนนี่เป็นเฉพาะเส้นทางของพระบรมโพสต์ที่ปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตนี่จะโอ้คือเรามีทุกข์มากเราอยากจะรู้ว่าทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรตั้งอยู่ไงและจะดับไปได้อย่างไรอยากจะมีความรู้อย่างนี้ยด้วยตัวเองแล้วถ้าเรารู้แล้วเนี่ยไอปสอนใครเนี่ยมันมัน,มนไม่ยากาะ มันยากพอสู้อย่างเงี้ยจ้ะอย่างถ้ารู้ด้วยตัวเองแล้วไม่ต้องสอนใครเนี่ยมันง่ายกว่าปลีกไิเรกอย่างพระปัจเจกพรกับพุทธเจา้านีไงแ่ะใช่ไหมจ้ะก็สร้างบารมีน้อยหน่อยแค่สองสองอสงไขยแสมากอ่ะอยาสงไขยลูกสองสองส,กกสองไขยกกครับสองอสงไขยแสมรักับก็ได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วแต่ไม่ได้ชื่อว่าเป็นพระบรมครูพระบรมศาสดาเอกตอนนี้ต้องมาสอนคนอื่นอีก เอเอทางความปรันาปรันาดีการที่สอนคนอื่นนี่อย่า voilà. นึกว่าง่ายนะอืเออการสอนคนอื่นเพราะคนอื่นไม่ชอบไปสอนไม่ชอบไปสอนแม้แต่กระทั่งตนเองเนี่ยเออสอนคนอื่นที่หลากหลายความคิดแตกต่างทางขนมสมนีว่าธรรมประเพณี ต่างความเชื่อต่างความคิดเห็น,ต,น,นต่างนู่นต่างนียย่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย <Yeah. S 1> มันไม่ง่ายไม่งยครับผู้ภาษาเดียวกันก็พูดว่าพูดไม่รู้ภาษาถ้งไง <Yeah. S 1> กับจะแนะนําให้เราไปเรียนภาษาใหม่เงี้ย <Yeah. S 1> เออว่ายังพูดไม่รู้เรื่อง <Yeah. S 1> อ,อ,อย่างงี้นะ <Yeah. S 1> มันที่จะเป็นจะอีหน่อย <Yeah. S 1> เอออย่างงี้อย่างเงี้ยว่ามันไม่ใช่ง่าย นี่นะนี่ไงท่านทบทวนก็ปลื้มโอการที่เราจะสละทรัพย์พรถทรัพย์เนี่ยเป็นของห่วงก็าจะได้มาเนี่หืดขึ้นคอเลยถ้าไปตบไปตีขึ้นมาเนี่ยอุปมางั้นนะเนาะการแสวงหาทรัพย์นี่ยต้องใช้ทุกวิถีทางนี่จ้ะโดยสุจริตก็มีสุจริตอิงอิงนิดนิดในใก็มีเออมีแถมแถมนิดนิดในใ นี่นะเออมันก็สารพัดแหละ,ละมันก็ต้องหวงเพราะเป็นหวงชีวิตของตัวเองความปลอดภัยชีวิตไอ้จะให้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายแต่ท่านให้ได้ให้เรื่อยๆมาเลยแล้วก็รวยเรื่อยๆมายิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรวยจนกระทั่งมีสมบัติจักรพรรดิท่านย,างายางาาังให้ได้เออมีสมบัติจักรพรรดิตักงให้ได้แล้วก็เคยปกครองทวีปทั้งสี่มาแล้วที่อยู่ คือโลกสี่โลกที่อยู่รอบเขาพระสุเมรุจมีติตั้งสวรรค์ชั้นจตุบาราชักรดาวดึงหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งที่มีบารมีมากไปพร้อมกับจักแก้วเนี่ยคิดดูสิใหญ่ที่เดียขยายทีเดียเต็มท้องฟ้าเนี่ยใครเห็นก็ยอมไหมยอมโอ้อะไรใหญ่กว่าเครื่องบินอนี่เพิ่เต็มท้องฟ้าแล้วแถมลอยลงมาจากจักแก้วอย่างเงี้ย ยกเมืองให้หมดเลยสวัสดิ์แล้วก็เอาเอา,เอาไปเถอะ <Okay. S 1> เออเนี่ยมาอ้อเราไม่มีสักอันหนึ่งเ <Okay. S 1> <laughs> <laughs> นี่ยตอนเป็นพระเจ้าจากักรพรรดินี่คร <Okay. S 1> <laughs> อบครองทวีปทั้งสี่มาแล้วนั่นนะจ๊ะแต่ณวันนั้นที่ท่านบรรลุธรรมท่านยืนยืนพิรณาเราก็เป็นประดุจพระเจ้าจากักรพรรดิที่ได้ครอบครองทั้งสี่เหมือนกัน <Okay. S 1> เออโลก เห็นโลกจําโลกคิดโลกรู้เออเห็นจำกิรู้สิอย่างมารวมเป็นจุดเดียวกันได้อยู่ในความดูแลของตัวท่านครอบครองได้ไม่กระจกระจายกระเจะิงเหมือนมนุษย์ทั่วไปเอเออย่าง,นะงนี้นะปลื้มไหมอย่างนี้เออคราวนี้เราก็จะได้นึกออกแล้วว่าทำไมยืนอยูดได้งเจ็ดวันเจ็ดคืนเอเอ เอาเป็นว่าคืนนี้ถ้าสมมุติว่าหัวหน้าชั้นเนี่ยเนี่ยระลึกชาติได้นะยีออ่สิบชาติออดูทั้งคืนไหมจะยอมนอนไหมไม่ไม